สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอ่ะ วันนี้มามาชมนะครับ เอ่อข้าวโพดแปลงที่สาม สิบสี่วัน สิบสี่สิบห้าวันนะครับ วันนี้ทำรุ่นแล้วนะ ฉีดยารอบเดียวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนัดโดนมาฉีดยาแล้ว ทำรุ่นนะครับ ให้คนงานเนี่ยมาหว่านปุ๋ยแล้วนะครับหว่านปุ๋ยแล้วนะยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์กับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ อัตราผสมหนึ่งต่อหนึ่งนะอัตราผสมหนึ่งต่อหนึ่ง ผมใส่สิบไร่ผมใส่แค่สี่ลูกนะครับ ยี่สิบเอ็ดสองลูกนะปุ๋ยอินทรีย์สองลูกนะครับ ค่าใช้จ่ายในการใส่ปุ๋ยรอบนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ตาม้าสีเขียวตอนนี้ราคาลูกละแปดร้อยนะครับสองลูกก็พันหก แล้วก็ ปุ๋ยนะครับอีกสามร้อยก็เป็นหกร้อยบวกพันหกเป็นเท่าไหร่ สองพันสองนะครับค่าหว่านอีก สองร้อยนะค่าน้ำมันร้อยหนึ่งนะครับเป็นสองพันห้านะครับ สิบไร่ผมหว่านปุ๋ยนะครับต่อรอบใช้เงินทั้งหมด สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะ ทำไมผมถึงใส่แค่นี้นะครับก็ดูว่าใบมันเขียวแค่ไหนใบมันงามไหมนะครับเนี่ย เนี่ย มันเขียวดีอะไรดีเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะ ก็เหมือนเด็กจะยัดข้าวยัดแกงให้มันกินนะมันไม่ได้นะครับคุณต้องดูให้ดี เราก็แค่พรมๆพอนะครับแล้วเดี๋ยว ฝนจะลงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้นะครับร้อนร้อนอบอ้าวแปลกๆนะครับผมก็เลยรีบเลยเนี่ยนี่ประมาณสักห้าโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวคืนนี้อาจจะต้องทำให้เสร็จนะครับ หรือยังไงก็ว่ากันไป เอ่อ หรือจะต้องมาทำตอนเช้าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ข้าวโพดเนี่ยสิบสี่วันนะสิบสี่สิบห้าวันเนี่ย ถ้า เอาจริงๆอ่ะสิบเจ็ดสิบแปดวันนะครับอีกประมาณสักสี่วันเนี่ย ฉีดยาพรุ่งนี้ใช่ไหมสิบสี่วันน่ะ แล้วก็ อีกสักสี่วันนะครับหลังจากที่เรา พ่นครั้งที่สองไปแล้วนะครับ สามสี่วัน มันจะโตมากกว่านี้นะครับแต่ ผมดูพยากรณ์อากาศแล้วนะครับผมดูพยากรณ์อากาศ ฝนจะมานะครับแล้วก็ร้อนอบอ้าวแปลกๆนะครับ เพราะฉะนั้น จัดเลยครับอย่ารออย่ารอรี เดี๋ยวเราทำรุ่นเนี่ยเราไม่ต้องทำให้มันกบ มากมายนะครับเพราะว่าต้นมันเล็กนะเราก็ตั้งบางๆก็พอนะครับเนี่ยตั้งเกือบสุดแล้วเนี่ยนะครับ ผมตั้งเกือบสุดแล้วเนี่ย นะเข้าลึกไม่ลึกอยู่ที่แขนกลางนี่นะครับ นะประมาณนี้นะ อันนี้ทำแล้วนะครับ เนี่ย มันก็กบพอได้พอได้ อันนี้คือตั้งตั้งบางแล้วนะ ถ้ามันลงกว่านี้ไม่ไหวครับ เพราะว่ามันจะกบต้นนะครับนะจะกบต้น เนี่ย เดี๋ยวมันจะกบต้นเอานะถ้าอีกสักสี่ห้าวันเนี่ยสวยจัดเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูพยากรณ์ด้วยว่ามันจะไปแบบไหนเนาะ นะครับ อันนี้พันหกแปดหนึ่งแปดนะครับ แปลงเนี้ย อ่ะก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ เราต้องดูหน้างานเอานะครับ ดูพยากรณ์อากาศดูหน้างานหลายๆอย่างมันอันนั้นกันนะครับ ใส่ปุ๋ยน้อยใส่ปุ๋ยมากใส่ปุ๋ยปูดอ่าใส่สูตรปุ๋ยอะไรนะครับเสียงขวดแปดก็ได้ใครไม่มีอ่ะอันนี้ผมใส่ยี่สิบเอ็ดกับอินทรีย์นะครับ ก็ จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะใส่อีกเมื่อไหร่อีกเจ็ดวันครับสิบวันเจ็ดวันเนี่ยผมใส่อีกนะผมอัดเลยครับ ตั้งแต่ ผมไม่ได้อัดปุ๋ยนะผมหมายถึงว่า อ่าใส่ปุ๋ยเร็วๆนะครับพูดถึงว่าศูนย์วันนะศูนย์วันใส่แต่ เอ็น ซี นะครับรองพื้น สิบไร่ผมใส่แค่ลูกเดียวอะพอนะครับพอครับ จากนั้นนะครับสิบสี่วันผมทำรุ่นใส่ปุ๋ยนะครับรอบนี้นะอันนี้พูดถึงแปลงที่สามนะครับ รอบของการใส่ปุ๋ยแต่ละแปลงผมไม่เหมือนกันครับ แต่หลักๆเนี่ยผมก็จะ ใส่ที่ท่านผู้ชมถามมากันนะครับยี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันอย่าให้เกินนะครับพอห้าสิบวันปุ๊บเราไม่ใส่แล้วแล้วนะ เราไม่ต้องใส่อะไรนะครับ นอกจากซะว่าฝนมันตกหนักแล้วเราจะพรมยูเรียให้มันเขียวเท่านั้นเองประมาณนั้นนะ อันนี้ผมใส่สิบสี่วันใช่ไหมศูนย์วันสิบสี่วันเดี๋ยวสามสิบวันใส่ครับ อีกประมาณสักสิบ ไม่ถึงฮะไม่ถึงสามสิบวันนะผมใส่แน่นะครับเดี๋ยวรอฝนพรมๆแล้วต้นเขายืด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 เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวพ่นปุ๋ยเอ่อพ่นยารอบที่สามนะครับใส่ยาคุมค่านะเสร็จปุ๊บพ่นปุ๋ยครับ ทำไมผมต้องใส่ปุ๋ยหลังที่เราคุมค่าก่อนก็คือ เราเก็บหญ้าไงครับถ้าเราเก็บหญ้าได้แล้วเราใส่ปุ๋ยเนี่ยต้นข้าวโพดได้กินเต็มที่แน่นอนนะครับ อ่ะประมาณนั้นเนาะไม่ให้มันสูญเปล่านะครับถ้าหญ้ารกๆแล้วเราหว่านปุ๋ยน้อยๆมันก็ไม่มีประโยชน์ต้นหญ้ากินหมดนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปหยอด ถ้าคืนนี้ไม่ตกนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีคิวหยอดนะครับแล้วถ่ายให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นดินทรายนะหน้าฝนทำดินทรายง่ายๆนะครับทำง่ายนะ เราทำพื้นที่ให้ดีนะครับประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะประมาณนั้นนะครับ รถที่ท้ายแถก็เป็น บี ยี่สิบสี่ นะครับ บี ยี่สิบสี่ เอส Power นะครับ ผ่านตัวนี้ทำเองนะ นะ เอ่อใครสงสัยก็เข้าไปดูหลายๆคลิปแบบมันมีอยู่นะครับ ผ่านตัวเนี้ยนะครับเหล็กอะไรเงี้ย แล้วก็ ripper ก็จะเป็น เหมือนทำเหมือนทำ ripper ลากปกตินะครับแล้วก็ใบนี้จะเป็นใบใบผันผันผันไถนะครับมาแบ่งสี่น่าจะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่นะครับเนี่ยผ่านเนี่ยแบ่งเป็นสี่เลยนะแล้วก็มาทำนะครับเชื่อมเชื่อมเชื่อมแบ เราทำอะไรก็ได้ครับให้มันแบให้มันกบได้มิดนะครับแบมากเกินก็ไม่ดีนะเวลาเราตั้งบางแล้วเดี๋ยวมันก็กบนะครับ ก็ลองดูเอาเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับใครสงสัยอะไรก็เบอร์โทรลิงก์อะไรทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับ อยู่ใต้คลิปอยู่ใต้คลิปโอเคนะครับ ก็ขออนุญาตเร่งเร่งงานก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีงานต่อนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ